อืม พาดู อัปเดตหน่อย อันนี้ มัก มาอีกแล้ว ข้าวโพด ข้าวโพดเหนียวแต้มม่วง เออ ใช่ จำได้ละ ของช่อง เอ่อ เกษตรพาเพลินนะ ของน้องยานะเนี่ย คือ ไม่แน่ใจนะ แต่ลำต้นเขาเล็กอ่ะ เนี่ย ลำต้นเขาเล็กอ่ะ แต่เขาติดดอกอ่ะ เนี่ย ติดดอกอ่ะ ติดดอกโผล่มาละ คือไม่เคยปลูกนะ นี่ปลูกครั้งแรกนะเนี่ย อัปเดตหน่อย ของน้องยา ช่องเกษตรพาเพลิน ทั้งหมดกี่ต้นนะเนี่ย สาม สาม สี่ หกต้นนะเนี่ย เอามาลงไว้หกต้น รอลุ้นกันนะจ๊ะ อืม โตดี แต่ทำไมมันดูเล็กๆ เรียวๆ ฮะ ก็ดูเล็กๆ เรียวๆอ่ะ อืม มาอัปเดตเฉยๆ เดี๋ยวถ้าเกิด ติดฝัก เนี่ย เขามีไหมละไหม มีไหมโผล่มาละ เนี่ย เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูอีก ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน คนที่ยังไม่ได้ทำคลิปก็รีบๆทำซะนะ นะจ๊ะ ไปแล้วมาแค่นี้แหละ <laughs> งานเยอะ งานเยอะจริงๆ เยอะทุกวันหัวฟูเลยเนี่ยตอนนี้ แต่ต้อง ทำคลิปลงเรื่อยๆ จะได้เติมเหรียญให้ เพิ่มขึ้น นะจ๊ะ อย่าลืมนะ ช่องไหนที่ผ่านกฎแล้วอ่ะ ลงคลิปด้วย ลงแบบรัวๆเลย สองสามคลิปเลยวันหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น <laughs> เพราะพวกเราจะช่วยกันวิ่ง playlist <laughs> เออ วิ่ง วิ่ง เออ วิ่งโฆษณาให้จบ โอเคนะ งานเยอะ